เต๋าทีวีพูลแฉ3นางเอกแถวหน้ายืมเงินผู้จัดไปศัลยกรรมจนติดหนี้2 ล้านและเป็นโรคประสาท เต๋าทีวีพูลครับเปิดปากเมาส์3นางเอกแถวหน้าคนหนึ่งนั้นติดหนี้2 ล้านอีกคนเป็นโรคประสาทสุดท้ายถามหมอดูเมื่อไหร่พ่อที่ป่วยหนักจะตาย จนบุ๋มปนัดดานะครับทนไม่ไหวขอแย้มอักษรย่อคราวก่อนนะครับก็ออกมาเปิดประเด็นพระเอกจนสะเทือนวงการไปแล้ว ล่าสุดนั้นครับวันนี้เต๋าทีวีพูลนักข่าวสายบันเทิงตัวแม่ก็ขอมาเมาส์ฝั่งดาราหญิงกันบ้าง พิธีกรรายการนะครับถามว่าปากจัดที่สุดในวงการบันเทิงแล้ว เต๋าทีวีพูลนะครับบอกว่าโหพูดอย่างนี้เอาเท้าตบหน้าดีกว่าค่ะพร้อมกับหัวเราะขึ้นมาครับ คือคนไลน์มา inbox มาถามเยอะมากคือเราไม่สามารถตอบได้จริงๆวันนี้แรงกว่าวันนั้นนะเป็นเรื่องที่แรงมากๆเห็นว่า MV ลำไยไหทองคำออกมาปุ๊บหายไปเฉยเลยเกิดอะไรขึ้น เต๋านั้นครับบอกว่าทำโปรโมทไม่ต้องคิดเยอะเลย คือนวดแผนไทยออกมาต่อต้านว่าไม่เหมาะสมนะ เต๋านะครับเลยบอกว่านี่แหละตกหลุมพรางเขาแล้ว พอด่าก็ทำให้เขามีกระแสขึ้นมาอีกครั้ง แต่บาปบุญกระแสมันไม่ดัง เจอกระแสโควิดเข้าไปมันก็เลยกิบ คือทุกวันนี้ทุกอาชีพขาลงแล้วบางคนถ้าเป็นตัวจริงก็ยังอยู่ถ้ามาเฉียวไปเฉียวมาลงหมดแหละโดนผลกระทบหมด หลังจากนี้คุณคิดว่าจะมี MV ตัวใหม่ออกมาไหม เต๋านั้นบอกว่าเขาก็ทำเพื่อสร้างกระแสเฉยๆแต่กระแสมันได้แค่นี้เหมือนดาวหางผีพุ่งใต้แวบหนึ่งก็หายไป เขาก็ต้องออกมาแหละ ต้องออกมาทำมาหากินออกมาเรียกกระแสแต่ตอนนี้ยากหมดบอกเลย เห็นว่าใบเตยจดทะเบียนสมรสแล้ว เต๋านะครับบอกว่าใช้นามสกุลนะไม่ได้นะหยุดที่แม่น้องแมนเขา เขารู้ตั้งนานแล้วแม่ป๋องพิมพ์แขกเขาคนสุดท้ายแล้ว ถ้าแมนต้องใช้นามสกุลคุณพ่อ แต่กลับมาใช้นามสกุลคุณแม่ก็ใช้แค่คุณชร คือไปเติมกันเองก็ไม่ว่าแต่ต้องดูในใบประชาชนของเขาว่ามีนะอยู่หรือเปล่า แต่ใบเตยไม่ได้แล้วจบแล้ว พิธีกรนะครับเลยถามต่อว่าใบเตยเขาก็น่าจะรู้เพราะคบกันมานาน ใบเตยเขาก็ไม่ซีเรียสหรอกคือพอมีคนแค่ตั้งคำถามกับเขาเฉยๆใบเตยเขาทวีสิน ก็ไม่ใช่เล็กๆนะ มีคนถามว่าเขาอยู่ด้วยความรัก เต๋านะครับเลยบอกว่าก็ต้องอยู่ด้วยความรักแหละเขามีลูกกันแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวกันมา ผ่านสงครามกันมาเยอะแยะ แล้วก็ผ่านกระแสข่าวเยอะแยะมากมาย แมนก่อนเป็นแฟนใบเตยนั้นก็มีทั้งเปิ้ลไอรินโกโก้อารยะ คือออกมาแถลงข่าวว่าแมนจีบโน่นจีบนี่ ตามไปถึงสตูดิโอจะตบกัน มันก็ผ่านมาหมดแล้วคืออยู่ที่ความอดทนไม่มีอะไรแล้ว เรื่องของอนาคตตอบไม่ได้เลย อาจรักกันจนแก่จนเฒ่าหรือจะหยุด ก็ตอบไม่ได้ เวลาดาราโพสต์รูปอาหารเต็มโต๊ะคนชอบเข้าไปด่า เต๋านั้นครับบอกว่าเขาก็สมควรด่า ตอนนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจมันพัง คนจนมันก็เกิดขึ้นเยอะ คนไม่มีจะรับประทาน คนลำบากกันเยอะ คนตกงานมหาศาล คนรอ 5,000 ก็อีกเยอะ คนไม่มีที่นอนก็เยอะ คือเมื่อดาราเอาอาหารมาโชว์บนโต๊ะปั๊บ มันก็เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจในสังคม ทำไมเขาได้กินดีอยู่ดี ทำไมเราต้องลำบาก มันเกิดแน่นอน แล้วร้านอาหารทั่วไปไม่อดตายเหรอ เขาปิดร้านไม่ได้ ทำได้แค่เดลิเวอรี่ เขาก็ขอให้ดาราโปรโมทให้ เต๋านั้นครับบอกว่าดาราได้เงิน คนที่เขาลำบากที่เขาไม่มีจะกิน เขาไม่แค่50 บาท เวลาเขาดูเขารู้สึกว่าทำไมกินดีอยู่ดีจัง ทั้งที่เขาลำบากจังเลย คือในสังคมมันมีคนหลากหลาย มุมมองความคิดมันไม่ได้เหมือนกัน 100% เข้าใจว่าร้านก็ต้องอยู่ได้ ร้านต้องโปรโมท FC ก็เห็นเฉยๆ แต่คนที่เขารู้สึกว่าไม่มีงานตกงานลำบาก เธอก็อยู่ดีๆ เขาก็แค่ระบาย เห็นว่าล่าสุดกรณีของอ้ำพัชราภาก็โดนเรื่องของบริจาคไปด้วย เต๋าทีวีพูนะครับบอกว่าคนสงสัยไง ว่าทุกคนออกมากันหมดแล้วณเดชน์กี่ล้าน ยาย่ากี่ล้าน ทุกคนก็รอเบอร์หนึ่งไง แต่อ้ำเวลาเขาทำบุญเขาไม่ออกสื่อเยอะ คือเขาทำเงียบๆ พิธีกรนะครับเลยถามต่อว่าอ้ำทำตลอด แม้จะไม่ใช่ช่วงวิกฤต ทั้งหมาและคน แต่นางก็ไม่เคยโพสต์อะไรเลยใช่ไหม เต๋านะครับบอกว่าเขาขี้เกียจโพสต์ ทุกวันนี้หายใจเฉยๆยังเป็นข่าวเลย เขานั่งนิ่งๆดีกว่า เรื่องคุณพกล่ะ ตกลงสถานภาพเป็นยังไง ก็ทีแรกมาจีบ เพื่อนในกลุ่มนี่แหละติดต่อมาให้ แล้วไปไปมาๆเหมือนไม่ถูกใจอีท่าไหนไม่รู้ เลยห่างๆกัน สุดท้ายเขาก็ง้อกลับมาและคืนดีกัน แต่พกถ้าเปรียบแล้วเขาหล่อน้อยที่สุดของคนที่มาเป็นแฟนอัพนะ ก่อนหน้านั้นคือแอมพิธาน ตอสสินะ แต่คนนี้เพื่อนในกลุ่มหามาให้ แล้วทำไมเพื่อนในกลุ่มถึงสนับสนุนคนนี้ เต๋าทีวีพูนะครับบอกว่าจะให้อ้ำเดินไปแล้วมีคนมาจีบ ใครจะกล้า การขึ้นห้างแล้วเป็นของแพงมันยากนะ ก่อนจีบก็ต้องส่องกระจกหลายรอบอยู่นะ คุยไม่รู้เรื่อง อ้ำก็ตอกเลยนะ คือเพื่อนคงเห็นว่าน่าจะคุยกันได้ ด้วยวัยวุฒิอะไรหลายๆอย่าง ไฮโซพกเขาสปอร์ตไหม เต๋านะครับตอบว่าไม่มีคำตอบ เพื่อนบอกว่าถ้าไม่สปอร์ตจะผ่านด่านเพื่อนไม่ได้ เต๋าทีวีพูนะครับบอกว่าเหรอฮะ พร้อมกับหัวเราะขึ้นมา บุ๋มว่าไงล่ะ เต๋าก็ว่างั้นฮะ คือมันเป็นความหมายนัยยะ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีฮะ คือคนเป็นแฟนอ้ำที่ผ่านมาสปอร์ตมาก อย่างโน้ตวิเศษ ฉ่ำฟลอริดา แอมพิธาน คือพวกนี้ไม่ต้องสืบเลย รวยขนาดไหน ต่อสินะทายาทใคร คนเราไม่เกี่ยวกับอ้ำนะ ถ้าจะไปจีบผู้หญิงที่มีเงิน 300-700 ล้าน ผู้ชายคนนั้นต้องมีมากกว่าผู้หญิงนะ ถ้ามีน้อยก็เหนื่อยนะ แล้วทำยังไงเขาถึงจะชนะมาวิน เต๋านะครับบอกว่าเขาก็ชนะอยู่แล้ว อ้ำก็รักอยู่แล้ว อ้ำเขาเป็นคนให้โอกาสคน เพราะอ้ำก็หลักสี่พาซ่านแล้วนะ มีหลายคนอยากให้อ้ำมีใครสักคนดูแล คือเข้าใจ แต่ผู้หญิงปัจจุบันนี้ที่รู้จัก หน้าที่การงานดีมีชื่อเสียง มีเงิน เขาเฉยๆกับเรื่องพวกนี้ เพราะยังไงก็มีคนมาจีบแน่นอน ไม่ต้องซีเรียสเยอะ มีคนถามว่าพี่ม้าอรนภากับไก่วรายุฑนั้นเป็นอะไรกับลิชชี่มากหรือเปล่า เรื่องนี้ไม่ขอแอปนะ ขอตรงๆ จะด่าก็ด่าเลยไม่ซีเรียส พี่ม้าอาจเป็นคนพูดจาแรงตรง หลายคนอาจเกลียดไม่ชอบ พี่ไก่ก็วิจารณ์แรงๆตรงๆ ถ้าชอบก็ชอบ ถ้าเกลียดก็คือเกลียดเลย เหตุการณ์อย่าลืมว่าคนที่เจอคือคนในกองถ่าย ฉะนั้นต้องถึงหูพี่ไก่แน่นอน แล้วเขาเห็นพฤติกรรมมาหมดแล้ว เขาก็รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันหนัก แต่เด็กบางคนเราพูดเคลียร์นะ เด็กบางคนการที่เขาไม่พูดอะไรเลย เราเลยไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แต่พฤติกรรมในกองเขาเห็นกันหมด เพราะเรียกไม่ได้ แต่ดาราบางคนก็ออกมาบอกว่าน้องน่ารัก นิสัยดี เจอกันแค่3 ชั่วโมงเอง อย่านับสิ อยู่ในกองอยู่กับเพื่อน มันแอปไม่ได้ ต้องให้คนในกองเห็นว่าเป็นยังไง ไม่ได้หมายถึงริชชี่ พูดโดยรวมดีกว่า เดี๋ยวโดนถล่ม ผู้ใหญ่เขาก็เห็นว่าทำไมไม่เหมือนตอนที่เอามาเล่น ไม่ตรงกับที่หลายคนพูด พิธีกรรายการนะครับเลยถามต่อว่า2คนเนี่ยเขาพูดแล้วพูดอีก คนก็เลยบอกว่าจองเวรจองกรรมเด็กไม่หยุด คือจริงๆควรพูดครั้งเดียวแล้วก็หยุด ถ้าพูดหลายครั้งสังคมก็จะหาว่ารังแกเด็ก และตัวเองนั้นก็ตัดเด็กออกไปแล้ว ไม่ได้อยู่ในช่องแล้ว ก็ให้คนอื่นเจอบ้าง จะบอกว่าริชชี่เป็นคนที่2คนนั้นพูดหรอ เขาเจอมายังไงก็คงเป็นอย่างนั้น เพราะ2คนนั้นคงไม่พูดให้เด็กเสียแน่นอน แต่การเป็นผู้ใหญ่แล้วไปพูดเยอะตรงเนี้ยเสียแน่นอน ซึ่งช่องก็ห้ามแล้วไม่ให้พูด เพราะเขาก็หมดสัญญาไปแล้ว ตอนนี้เขาก็เป็นนักแสดงอิสระ คือของพวกนี้ถ้าเป็นคนดีไม่ต้องกลัว ไปช่องไหนคนก็รัก พิธีกรรายการนะครับเลยบอกว่าแต่ที่เคยเจอน้อง น้องน่ารักมาก เต๋านะครับบอกว่าเราเห็นเขาแค่ชั่วโมง2ชั่วโมง แต่คนอยู่ในกองละครอยู่กันเป็นเดือน มันพูดยากนะ แต่บอกเลยว่าเขามีแฟนคลับที่เขารักเยอะ พอบอกไปไม่ดีปั๊บเราโดนถล่ม แต่ให้มองเป็นกลางว่าคนอยู่ในกอง เขาอยู่กัน 24 ชั่วโมง คือจะเปลี่ยนภาพให้พี่ม้าถูกต้อง เต๋านะครับบอกว่าแหล่งข่าววงในที่เคยไม่ชอบ2คนนี้เขาก็ออกมาพูดว่านั่นแหละ ไม่กล้าพูดออกอากาศ คนที่เขาไม่ชอบ2คนนี้ยังพูดตรงกัน แล้วจะว่ายังไง ฉันกลัวมากเลยเรื่องนี้ พิธีกรนะครับถามถึงข่าวอักษรย่อฝ่ายหญิง เต๋าทีวีพูลนะครับบอกว่าคนแรกเลยนะ นางเอกภาพใสๆทุกคนรักมาก เวลาทะเลาะกับใครทุกคนเข้าข้างนางเอกคนนี้หมด เต๋านะครับเลยถามย้อนพิธีกรรายการว่าเธอก็เคยให้สัมภาษณ์นี่ พร้อมกับหัวเราะขึ้นมาครับ ใสมาก เป็นหนี้ผู้จัดละคร เมื่อก่อนเขาเป็นผู้จัดการดารา ตอนนี้ไปเป็นผู้จัดละคร เป็นหนี้อยู่2 ล้าน เอาไปทำศัลยกรรม ไม่คืนหลายปีแล้ว ฝากทวงให้หน่อยได้ไหม เป็นระดับนางเอกดังมาก ในปีที่ผ่านมานางเอกดังที่สุดเลย ทุกคนต้องอ่านข่าวนาง เป็นหนี้2 ล้าน เอาไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี ให้แม่มายืมผู้จัด ตอนนี้คนนี้ไปเป็นผู้จัดละครช่องมากสี เขาบอกว่าเขาโทรไปไม่รับสายทั้งแม่ทั้งลูก ได้ไป2 ล้าน เขาเปลี่ยนผู้จัดการเลย มาต่อที่คนต่อไป เต๋าทีวีพูลนะครับบอกว่าคนต่อไปเป็นนางเอกดังเหมือนกัน เล่นละครเก่ง เล่นหนังทำเงินแล้วก็สวย แต่ปัจจุบันป่วยต้องรักษาโรคประสาทที่โรงพยาบาลต้องกินยา เขาออกเป็นข่าวไหม เขาไม่เคยบอกว่าป่วย เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองป่วย คนบ้าเวลาไปศรีธัญญารู้ตัวไหมว่าบ้า ไม่ขอบอกว่าใครพาไป แต่เขาป่วยและรักษาอยู่ กินยาระงับประสาทอยู่ คือเป็นไบโพลาป่วยหนักด้วย อาการยังไง ก็คือนางติดโซเชียลแล้วชอบด่าทุกคนในโซเชียล วันหนึ่งนางไปด่าเจ๊คนหนึ่งในโลกโซเชียล โซเชียลก็เชียร์ให้นางด่าเจ๊คนนี้ เจ๊ไม่ยอมก็ไปแจ้งความจับนาง นางโดนตำรวจเรียกไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่โรงพัก ดำเนินคดีแบบเงียบๆไปกับแม่ อีเจ๊ก็ไม่ยอมสิ ไม่ถอนแจ้งความให้นาง ตำรวจบอกไกล่เกลี่ยได้ไหม เจ๊เขาไปด่าคนอื่น แต่นางเอกคนนี้ไปเผือกไปวุ่นวาย อีเจ๊บอกว่าต้องจ่าย200,000ถึงจะถอนให้ ถ้าไม่จ่ายเจ๊ขอสู้ตาย แต่นางเอกคนนี้ด่าจริง มีคลิปหมดเลย ก็ไม่ยอมจ่าย ก็เป็นคดีความกันอยู่ ตอนแรกคิดว่าคดีจะเงียบ แต่ไม่เงียบ เป็นนางเอกดังไหม ก็ยังเล่นละครอยู่ เป็นนางเอกอยู่ มีผู้จัดอยากได้ตัวนาง แต่เขาก็กลัวอาการทางจิตนาง เพราะนางอาละวาดเก่ง ไม่บอกแล้วกันว่าอิสระหรือมีช่อง และนางเอกอีกคนหนึ่งล่ะ คืออย่างนี้ คือจ้างหมอดูไปดูดวงที่บ้าน คนนี้ดังมากถึงมากที่สุด ดูเรื่องการงานการเงิน ความรักปกติ หมอดูชื่อดังด้วยนะ จนคำถามสุดท้าย หมอดูไปไม่เป็นเลย หมอดูคะ พ่อหนูที่ป่วยอยู่เมื่อไหร่จะตายสักที คำถามนี้ควรถามหมอนะ ไม่ใช่ถามหมอดู เขาบอกว่าหนูหมดไปเยอะมากเลย เมื่อไหร่จะตายไปสักที หนูเหนื่อยมาก หมอดูคนนี้ตอบไม่ถูก คือเงียบไปเลย เขาไม่แก่ เป็นวัยรุ่น คำถามสุดท้ายนั้นปราบเซียน เมื่อไหร่พ่อหนูจะตายสักที แล้วอักษรย่อล่ะ เต๋านั้นครับบอกว่าไม่ได้ พูดรวมๆแล้วกัน เดี๋ยวเขียนให้ แต่ห้ามพูดนะ พิธีกรรายการนะครับเลยโพ่งขึ้นมาว่ามีพอพานอยู่ในชื่อ2คน แต่อยู่ตรงไหนของชื่อไม่รู้ เต๋านะครับบอกว่าเอาแล้ว อยากจะร้องไห้ บอกว่าไม่ให้พูดไง เต๋าทีวีพูลหัวเราะขึ้นมาครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับ ที่รวมมิตรข่าวบันเทิงต่างๆของดาราคนดังเอาไว้ที่นี่ กับการสัมภาษณ์ของนักข่าวสายบันเทิงชื่อดังครับ กับเต๋าทีวีพูล เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ